สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกหนึ่งไม้ดอก ที่มีดอกสีสันสวยงาม มีให้เลือกหลากหลายสี เห็นแล้วสะดุดตาน่ามองมากเลยนะคะ นั่นก็คือดอกชบานั่นเองนะคะเพื่อนๆ ชบามีหลากหลายสายพันธุ์และมีหลากหลายสีสันนะคะ ส่วนพันธุ์ที่พิมพ์นำมาเสนอในวันนี้เป็นชบาดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆ ชบาดอกซ้อนมีถิ่นกำเนิดจากประเทศฮอลแลนด์นะคะ ถูกนำมาปลูกและขยายพันธุ์ในประเทศไทยนานมากแล้วนะคะ ลักษณะของเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากเลยนะคะ และกิ่งก้านมักจะหักง่าย ใบจะเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับนะคะ คล้ายรูปหัวใจ ขอบใบหยักเป็นฟันเลื่อยนะคะ มีสีเขียวสด เวลาที่มีใบดกได้รับการตัดแต่งกิ่งอย่างสม่ำเสมอ พุ่มของเขาจะสวยงามน่ามองมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ส่วนดอกสีแดงที่เพื่อนๆเห็นในภาพเมื่อกี้เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะ แล้วก็ชบาดอกซ้อนจะมีสองสีนะคะ คือสีแดงสดหรือสีแดงเลือดนกนะคะ แล้วก็สีส้มอมเหลืองหรือสีโอรสนะคะเพื่อนๆ ออกเป็นดอกเดี่ยวออกตามซอกใบและปลายยอดนะคะ กลีบเลี้ยงของเขาจะเชื่อมติดกันเป็นรูประฆัง ปลายแยกเป็นห้าแฉกนะคะ เป็นสีเขียวสด กลีบดอกมีสองชั้น โดยชั้นแรกจะมีห้ากลีบนะคะเพื่อนๆ แต่ที่เพื่อนๆเห็นในภาพตอนนี้เป็นชบาสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะ วิธีการปลูกเลี้ยงและการดูแล ชบานับเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่ปลูกเลี้ยงและดูแลง่ายนะคะ การขยายพันธุ์ของต้นชบามีสามวิธีนะคะ ก็คือปักชำเสียบยอดแล้วก็ติดตานะคะเพื่อนๆ และในการเลือกดินใช้ปลูกต้นชบานั้น ดินที่ใช้ปลูกควรจะเป็นดินร่วนซุยนะคะ อาจจะนำดินไปผสมกับขี้เถ้าแกลบ มะพร้าวสับ และปุ๋ยคอก ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง นะคะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วค่อยนำไปปลูกนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีดินแบบนี้ก็สามารถเลือกใช้ดินทั่วไปที่มีการระบายน้ำได้ดี ซึ่งต้นชบาก็สามารถเจริญเติบโตได้เช่นกันนะคะ ส่วนการให้น้ำชบาเป็นพืชที่ชอบน้ำปานกลางนะคะ รดประมาณวันละหนึ่งครั้งหรือสองวันต่อหนึ่งครั้ง อย่าให้ดินแห้งนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ควรจะให้ขังแฉะจนเกินไปนะคะ ถ้าช่วงไหนที่ฝนตก ช่วงนั้นเราก็ไม่ต้องรดน้ำเขานะคะ การให้ปุ๋ยเพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกประมาณเดือนละหนึ่งครั้ง หรือปุ๋ยเม็ดละลายช้าที่ช่วยบำรุงทั้งต้นและดอกไปพร้อมๆกันประมาณ สามถึงสี่ เดือนต่อหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของแสงแดดนั้น ต้นชบาเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่ชอบแสงแดดจัด ยิ่งถ้าโดนแดดจัดๆก็ยิ่งทำให้ต้นชบาเจริญเติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆ และเขาเป็นอีกหนึ่งพืชที่ทนแล้งได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ พิมพ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ